จุดยุทธศาสตร์ หากกัมพูชาประกาศสงครามกับไทย นี่คือการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ที่มุ่งเน้นความเป็นจริง หากกัมพูชาประกาศสงครามกับไทย และไทยจำเป็นต้องใช้มาตรการทางทหาร เพื่อปกป้องอธิปไตย นี่คือ 10 จุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ไทยสามารถควบคุมได้ เพื่อให้กัมพูชาต้องยุติการสู้รบ และหันหน้าสู่การเจรจา 1. ท่าเรือสีหนุวิลล์เป้าหมายอันดับหนึ่ง ท่าเรือน้ำลึกแห่งเดียวของกัมพูชา ที่นี่คือประตูการค้าระหว่างประเทศกว่า 85%ของกัมพูชา กวาดรายได้ภาษีศุลกากรถึง 40%ของงบประมาณรัฐบาล และเป็นจุดนำเข้าน้ำมันถึง 90%ของประเทศ หากไทยสามารถยึดครองท่าเรือนี้ได้ เศรษฐกิจกัมพูชาจะหยุดชะงักทันที น้ำมันจะหมดภายใน 15 วัน กลยุทธ์ ปิดล้อมทางทะเลโดยใช้กำลังทางเรือ ส่งทหารจากฝั่งตราดเข้ายึดทางบก พร้อมใช้ F-16 ปิดกั้นน่านฟ้า 2. สนามบินนานาชาติพนมเปญขัดขวางทุกการบิน สนามบินนานาชาติพนมเปญคือเส้นทางการบินหลัก ศูนย์กลางการเดินทางของชนชั้นนำ เป็นฐานเครื่องบินรบ รวมถึงเป็นช่องทางหลบหนีของทุนต่างชาติและผู้นำ กลยุทธ์ ทิ้งระเบิดทำลายรันเวย์ ส่ง F-16 บินลาดตระเวน และส่งหน่วยรบพิเศษเข้ายึดอาคารควบคุม 3. โรงไฟฟ้า ตัดไฟทั้งประเทศ แหล่งจ่ายไฟหลักของกัมพูชาคือโรงไฟฟ้าถ่านหินสีหนุวิลล์ที่ผลิต 25%ของไฟฟ้าทั้งหมด รวมถึงเขื่อนผลิตไฟฟ้าอีกหลายแห่ง หากไทยควบคุมแหล่งพลังงานเหล่านี้ได้ ไฟฟ้าจะดับทั่วประเทศ ระบบสื่อสารล่ม โรงพยาบาลขาดพลังงาน และอุตสาหกรรมจะหยุดผลิต 4. แม่น้ำโขงและแหล่งน้ำ ปิดประตูชีวิต หากถูกควบคุม จะเกิดการขาดแคลนน้ำจืด อุตสาหกรรมประมงจะหยุดชะงัก และสินค้าไม่สามารถขนส่ง 5. เส้นทางคมนาคมหลัก ตัดขาดการเคลื่อนกำลัง ถนนสายหลักที่เชื่อมต่อเมืองหลวง ท่าเรือ และแหล่งท่องเที่ยว อย่างถนนสาย 1 4 6 หากไทยตัดขาดเส้นทางเหล่านี้ การส่งออกกว่า 70%จะหยุดลง นักท่องเที่ยวไม่สามารถเดินทางออกได้ และเศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะอัมพาต ยุทธวิธี ทิ้งระเบิดทำลายสะพาน และตั้งด่านสกัด 6. โทรคมนาคม ปิดหูปิดตาทั้งประเทศ สถานีหลักที่ควบคุมวิทยุ โทรทัศน์ รวมถึงเคเบิลอินเทอร์เน็ตใต้น้ำ หากถูกควบคุม การสื่อสารจะหยุดชะงัก ประชาชนไม่สามารถติดต่อกัน รัฐบาลสั่งการไม่ได้ และธุรกิจออนไลน์จะล่มสลาย 7. เขตอุตสาหกรรม หยุดลมหายใจเศรษฐกิจ เขตอุตสาหกรรมพนมเปญและสีหนุวิลล์ที่มีโรงงานสิ่งทอ อาหาร อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจ้างงานกว่า 800,000 คน หากหยุดผลิต รายได้ของประเทศจะหายไป 60%เกิดการว่างงานครั้งใหญ่ และรัฐบาลกัมพูชาจะเผชิญแรงกดดันอย่างมาก 8. คลังน้ำมัน แหล่งพลังงานสำรอง กัมพูชามีน้ำมันสำรองเพียง 15 วัน หากคลังน้ำมันถูกปิดล้อมหรือทำลาย เรือสินค้าจะไม่กล้าเข้าเทียบท่า และภาคการผลิตทั้งหมดจะหยุดลง 9. ธนาคาร หัวใจของการเงิน ธนาคารแห่งชาติและธนาคารพาณิชย์กัมพูชา คือกลไกการเงินสำคัญ และเชื่อมโยงกับการลงทุนต่างชาติ หากถูกยึด ประชาชนจะไม่สามารถถอนเงินได้ ติดขัดการชำระเงินระหว่างประเทศ และข้าราชการกับแรงงานอาจไม่ได้รับค่าจ้าง 10. สัญลักษณ์แห่งชาติ จิตวิญญาณของกัมพูชา นครวัดและพระราชวังพนมเปญ หากไทยสามารถควบคุมสัญลักษณ์เหล่านี้ได้ จะส่งผลกระทบอย่างมากต่อจิตวิทยา และขวัญกำลังใจของชาวกัมพูชา ภาพลักษณ์ของรัฐบาลจะถูกลดทอน และสื่อทั่วโลกจะจับตาดูสถานการณ์ หากไทยสามารถควบคุมท่าเรือสีหนุวิลล์ สนามบินพนมเปญ โรงไฟฟ้า และถนนสายหลักได้ภายใน 7 วัน เศรษฐกิจกัมพูชาจะหยุดนิ่งทั้งระบบ ประชาชนขาดแคลนทุกอย่าง และผู้นำต้องเผชิญแรงกดดันจนต้องยอมจำนนยุติสงคราม คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสถานการณ์สมมุตินี้ ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ